เรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวน้อยยันเดเระผู้หนึ่ง ซึ่งเขานั้นเป็นฆาตกรในโรงเรียนโดยที่ไม่มีใครรู้ เขามีคนหนึ่งที่เขาเกลียดมากนั่นก็คือโคโคนะฮารุกะ
ซึ่งตอนนี้เธอย้ายออกไปแล้ว เลยมีมิกุ ที่แอบชอบรุ่นพี่เช่นกัน ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ได้ให้พี่
ฮ่า
ก็คือว่าพี่ตายแล้ว
เช้าแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดายจังเลยรุ่นพี่ลาออกไปพร้อมกับยายหัวม่วง ไม่อยากไปโรงเรียนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ดีแล้ว เมื่อวานนี้ไม่มีการบ้าน ลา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 
น้ำหวาน น้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำหวานฉันอยู่นี่ น้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำหวานฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ข้างหลังเธอ
อ้าว สวัสดีมิกุ เข้าโรงเรียนกันเถอะ
จ้า โอ้พี่ไอแอมคุง นั่นก็คือพี่ว้านั่นเอง
ใช่แล้ว พี่ไอแอมคุงเขาสนมากเลยอ่ะ
โอ้นี่ใครมาวางอะไร
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
สนมากเลย
ไปโรงเรียน
นี่นะคะ rocket นี่นะคะ ตามมาเลยค่ะคุณน้ำหวาน นี่ก็จะเป็นล็อกเก็ตของโคนะฮารุกะ และนี่คือ
ล็อกเกอร์ของโคโคนะ อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรแอบเปิดดีกว่ามันลาออกไปแล้ว
ของมิกูอยู่นี่นะคะสีเขียว น้ำหวานแบตเหลือ 5%
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดได้อยู่ที่ครับหนังสือก่อน
มิกู เธอถือหนังสือเหรอ โอเค จะว่าไปแล้วฉันก็ลืมเอาการบ้านไว้ในเนี้ย ขอลอกการบ้านได้ไหมอะ
ได้จ้า โอ้ไม่ได้จ้า เธอเป็นคนดีหน่อยสิ เธอห้ามลอกเพื่อน
ฉันขอลอกการบ้านหน่อยนิดนึงไม่ได้หรอ เมื่อวานไม่ได้เอากลับไปทำอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง น่า
โห
สมองเธอก็มีอยู่นี่ หรือว่าสมองเธอหายไปหมดแล้ว
ชี้ โหยต้องโดนอาจารย์ด่าแน่ๆเลยอะ
ก็สมควรแล้วแหละ เธอไม่ยอม ทำการบ้านเองนี่ เธอสมควรจะโดนตีละ สมควรละ
มิกุใจร้ายโอ้โห
ฉันไม่ได้ใจร้าย ฉันแค่ อยากจะให้เธอหัดทำการบ้านเองบ้าง ไม่ใช่จะลอกแต่เพื่อน ทุกวันเธอชอบมาลอกไอแอมคุงกับฉันนะ
ชี้ ถ้าเกิดมิกุไม่ให้ลอกการบ้านไปลอกไอแอมคุงก็ได้
ไม่ อย่าเป็นคนแบบนี้สิ
เฮ
แอมคุงเงียบแอมคุงเงียบ
้ย ไอแอมคุงอยู่ งั้นโทรหาละกัน
นี่มิกุ
I am คง I am คงอยู่ไหน พิมพ์มาหน่อยขอลอกการบ้านหน่อยฮัลโหล ลอกการ
นี่มิกุเพื่อนเธอหายไปไหนแล้วล่ะ
บ้าน หนูไม่รู้ ไม่ ไอแอมครูก็ไม่ให้ลอกอะ รู้แล้วแอบอาจารย์เข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ค่อยมาเรียนตอนช่วงกลางวันดีกว่าจะได้บอกอาจารย์ว่าเรามาสาย
ฉันบอกไว้ก่อนนะถ้าเธอมาสายเธอจะโดนทำโทษนะมิกุโอ้ยอย่าเดเระฉันพูดผิด
นั่นสิถ้ามาสายจะโดนทำโทษยอมโดนตีก็ได้
คุณครูค่ะหนูขออนุญาต ไปข้างนอกก่อนนะคะรีบๆมานะจ๊ะไปตามเพื่อนมาด้วย นี่ ยันเดเระฉันจะให้เธอลอกการบ้านแล้วกันนะตามฉันมาที่ห้องน้ำ
โอเคไปที่ห้องน้ำกัน
วันนี้ฉันยอมให้เธอลอกแต่วันหลังฉันไม่ให้เธอลอกแล้วนะ
โอเคฉันสัญญา
จ้า
ทำไมเธอเดินช้าอย่างนั้นอ้าวไอเอ็มคงหลับตลอดเลยอะ ห้องน้ำหญิงกันห้องน้ำอยู่ด้านล่างนุ่น ฉันเบื่อแล้วเกินที่ห้องน้ำต้องอยู่ด้านล่างอะมันน่าเสียดายที่เราจะต้องเดิน ชิ ลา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 เอ๊ะจำได้ไหมว่าหัวม่วงมันอยู่ในห้องน้ำอ่ะมันขี้อยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เธอก็พูดบ้าไปแล้วนะ
หวัดดีหัวม่วงทำไมไม่ยอมไปเรียนล่ะ
ไม่เห็นมีน้ำเลยว้าวน้ำ
เร็วเร็วเร็วเอาการบ้านมาเร็วเร็ว ถือการบ้านมาให้ฉันหน่อย เร็วเร็ว ฉันรอเธออยู่นะ มิโกะ ชิ การบ้านก็ไม่ได้ลอกอะไรก็ไม่ได้ลอก
มาเดี๋ยวฉันจะให้ลอกก็ได้
โอเคขอการบ้านหน่อย
เดี๋ยวฉันจะส่งให้นะ
อู้ ขอบคุณนะเดี๋ยวขอลอกแป๊บหนึ่ง ตุบอ้ายตายแล้วการบ้านของมิโกะตกโถส้วมไปแล้วอะทำไงดีอะกด
ขี้ผ่อนคลายจังเลย
ไว้มิโกะต้องรู้แล้วแหละ
เฮ้ยนี่มันยันเดเระ ยันเดเระนี่มันเธอทำอะไรลงนี่เธอพูดดังทำไมเธอมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะคือเดี๋ยวฉันคืนการบ้านให้หน้าห้องนะไปแล้ว โอ้ยตายแน่เลยตายแน่
บ้าน
เฮ้ยันเดเระเขาเป็นอะไรของเขานะ
เปล่าไม่มีอะไรเธอไปหน้าห้องก่อนเลยเดี๋ยวเขาเอาไปคืนให้โอ้ย
โทษแน่
ฮะเธอเอาการบ้านไปส่งครูใหญ่ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ ฉันบอกครูใหญ่ไปว่าฉันจะขออนุญาตไปข้างนอกแล้วจะเอาการบ้านมาส่ง
ตายแน่เลยอ่ะคือไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
มีอะไรหรือเปล่าหรอ
ไม่มีอะไรไปหน้าห้องก่อนเลยไปหน้าห้องก่อนเลยมิโกะ
ว่าไงจ๊ะไอแอมคุงว่าไงจ๊ะไอแอมคุง
ขึ้นห้องได้แล้ว
โอเคจ้ะแต่ฉันยังไปไม่ได้นะไอแอมคุงการบ้านฉันยันเดเละไปไหนก็ไม่รู้แล้วไม่เอาการบ้านมาคืนฉันน่ะ
คุณครูบอกว่าให้ส่งวันพรุ่งนี้
โอ้ยฉัน นี่
ครูบอกให้เอาการบ้านใส่ล็อกเกอร์ไว้ก่อน
แต่การบ้านฉันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวคืนให้มิกุคือเดี๋ยวขอไปลอกที่บ้านคืนนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ฉันต้องการมันเดี๋ยวนี้นะ
เธอจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ฉันต้องการไปตรวจงานของฉัน
คือ <coughs> มิกุไปรอหน้าห้องน้ำก่อนเลยเดี๋ยวเราเอามาให้
โอ้ยอะไรของเธอเนี่ยก็ได้
ทุกคนทุกคนตอนนี้เราต้องพูดเบาๆหน่อยเดี๋ยวมิกุรู้เราจะแอบเอาการบ้านของไอแอมคุงไปให้มิกุ ไอแอมคุงซวยแน่ ต่อไปนี้ฉันก็ใช้การบ้านของฉัน
เดี๋ยว
ไอแอมคุงอยู่ไหนนะ ล็อกเกอร์ไอแอมคุงขโมยไปดีกว่าตอนนี้มิกุไม่รู้แน่ ลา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 เดินกลับบ้านดีกว่า ฮิ พรุ่งนี้มิกุโดนด่าแน่เลยลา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 รีบๆเข้านอนดีกว่า ให้ตายสิตื่นมาดึกๆเดินๆก็เพิ่งนึกออกแล้วไปหยิบการบ้านวิทยาศาสตร์ของไอแอมคุงมาทำไมเนี่ยเอ้ยพรุ่งนี้เรียนคณิตไม่ใช่หรอตายแน่โรงเรียนก็ปิดแล้วโอ้โห เดี๋ยว มิกุก็จะส่งผิดงานนะสิแล้วก็จะโดนไอแอมคุงด่าด้วยแล้วก็มีการบ้านแล้วนี่การบ้านคณิตศาสตร์ของเรา และเราก็ทำเสร็จหน้านั้นไปตั้งนานแล้วนี่ ใช่แล้วลอกของมิกุแล้วเราก็ทำของมิกุตกส้วมจากนั้นก็เอาของไอแอมคุงไปให้ดีดีชีวิตฉัน
เฮ้เห็นการบ้านวิทย์ของฉันไหมอ่ะ
ซ้ำ
นี่ไงการบ้านวิทย์ของเธอยันเดเละบอกว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ของฉัน
ไม่จริงอ่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นวิชาคณิตของฉันแล้ววิทย์ของฉันไปไหน พี่กิ่งบอกว่าคณิตของฉันหายไป
คณิตของฉันหายไป
มันแปลกแล้วนั่นเนี่ย <laughs> มิกุมันยังไม่รู้การบ้านของฉันน่ะ มันเป็นการบ้านที่ฉันลอกมิกุแล้วการบ้านของมิกุอ่ะมันตกทักชักโครกไปแล้ว <laughs>